สนับสนุนโดยธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ปตท.พลังที่ยั่งยืน สำนักงานกสทช.การรถไฟแห่งประเทศไทย การท่าเรือแห่งประเทศไทย
วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาชมความสวยงามด้วยรถไฟนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่ายังมีคนอีกหลาย ๆ คนนะครับที่มาเที่ยวด้วยรถไฟเนี่ยด้วยหลาย ๆ เหตุผล บางคนก็เดินทางกลับบ้าน บางคนเดินทางมาทำงาน แม้กระทั่งเดินทางมาทำบุญ
รถไฟอีกหนึ่งการเดินทางที่จะพาเราไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเหนือใต้ออกตก หรือแม้แต่อีสาน รถไฟสายอีสานเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่มีจำนวนผู้โดยสารมากมายเสมอ เหตุผลก็เพราะ
สะดวก
มันสนุก
มันปลอดภัยดีครับ
รถไม่ติด
เย็นดีอะค่ะ มีห้องน้ำด้วยอยู่ตรงนี้มันไม่มีห้องน้ำ
แล้วคุณเคยคิดไหมว่า คนเหล่านี้เดินทางไปทำอะไรกัน
ไปบ้านค่ะกลับบ้าน
กลับบ้านนะคะกับเพื่อน
บ้านเกิดอยู่อุบลครับ
แหมก็หลากหลายเหตุผล ส่วนใหญ่ก็คือกลับบ้านนั่นเอง แต่ก็มีบางคนที่
ไปส่งลูกครับ
กลับไปเรียนค่ะ
ไปส่งหลานครับ
ไปผูกข้อมือหลานสาว
เส้นทางรถไฟสายอีสาน จะถือว่าเป็นทางรถไฟสายบุญก็ว่าได้ เพราะแต่ละจังหวัดที่ผ่านนั้นก็มีสถานที่น่าสนใจให้แวะไหว้พระเฮ็ดบุญกันมากมาย
เขาพนมรุ้งที่น่าเที่ยวที่สุด
เขากระโดงค่ะ
ปราสาทศรีขอรภูมิ
ถ้ำคูหาสวรรค์
วัดบ้านรุน
หรือแม้แต่ฝรั่งเขาก็ไปรถไฟนะ
We choose the train because it's the cheapest option. Our train is more expensive in Germany.
วันพระใหญ่ครั้งหน้า หากคิดไม่ออกว่าจะไปไหน อย่าลืมทางรถไฟสายอีสาน มานั่งรถไฟไปเฮ็ดบุญกันเด้อครับ
ตะเการถไฟจิวบุญแปลว่านั่งรถไฟไปทำบุญค่ะ
นั่งรถไฟไปเฮ็ดบุญ นั่งรถไฟไปเฮ็ดบุญ
ตั้งลุกไปเฮ็ดบุญ
สุดท้ายนี้ขอนิมนต์หลวงพ่อครับ
ขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายขึ้นนั่งรถไฟไปทำบุญด้วยกันนะโยมนะ จะได้บุญกุศล อันที่แรงกล้า
การรถไฟแห่งประเทศไทย มุ่งสู่ความเป็นเลิศในการให้บริการ ระบบรางที่สะดวกตรงต่อเวลาและปลอดภัย
รถไฟจะไปละเด้อ
และในระหว่างนี้ครับที่คุณแม่พาคุณผู้ชมเนี่ยย้อนรอยอดีตไปเที่ยวปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ ตัวผมเนี่ยไหนๆอยู่ในเมืองแล้วนะครับ ผมก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวปราสาทยุคใหม่กันนะครับณตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่สนาม iMobile Stadium นะครับหรือที่เรียกชื่อเป็นทางการอีกชื่อหนึ่งว่า Thunder Castle Stadium หรือสนามของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ
สนามแห่งนี้ถือว่าได้ผ่านมาตรฐานฟีฟ่า FAC และ AFF มาแล้ว และยังผ่านมาตรฐานระดับ A-Class Stadium จาก AFC และ World Class จาก FIFA อีกด้วยครับ ถือว่าเป็นสนามแข่งระดับชาติไปแล้ว และยังได้บันทึกลง Guinness Book ว่าเป็นสนามฟุตบอลในระดับฟีฟ่าแห่งเดียวในโลกที่ใช้เวลาก่อสร้างน้อยที่สุดในโลก คือ 256 วันครับ ใช้เวลาไม่ถึงปีก็สร้างสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่และทันสมัยได้ขนาดนี้ แสดงออกให้เห็นถึงการสนับสนุนที่ดีจากทุกฝ่ายจริง ๆ ครับ
ตอนนี้นะครับผมก็เข้าไปอยู่ใน Thunder Castle Stadium แล้วนะครับ เสียงค่อนข้างจะดังนิดนึง ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะต้องแข่งกันเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ ในสนามแห่งนี้นะครับสามารถจุคนได้ถึง 32,000 ที่นั่งเลยนะครับ โครงสร้างที่นี่นะครับสร้างด้วยโครงเหล็กนะครับแล้วก็ไฟเบอร์ซะส่วนใหญ่นะครับ งบประมาณที่สร้างเนี่ยก็ใช้งบประมาณถึง 500 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นับว่าได้ว่าเป็นสนามฟุตบอลแห่งแรกนะครับ ที่ได้รับมาตรฐานระดับโลกนะครับ เป็นสนามฟุตบอลแห่งแรกที่ไม่มีลู่วิ่งด้วย นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับ ในสนามของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เรียกได้ว่าผมมองไปรอบๆเนี่ย ทั้งความสมบูรณ์ของสนามนะครับ แสงสีเสียงต่างๆนะครับ ที่สนามนี้ได้สร้างขึ้นมานะครับ เรียกได้ว่าไม่ต่างอะไรกับสนามของเมืองนอกเลยนะครับ สุดยอดมากๆ และที่เห็นฝั่งตรงข้ามนะครับ จะเห็นตัวหนังสือที่ด้านล่างนะครับ เขียนว่า GU12 หรือว่า GU12 เนี่ยนะครับเขาก็เปรียบเสมือนว่าเป็นผู้เล่นอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ที่สำคัญมากๆของทีมนะครับนั่นก็เป็น GU12 นั่นเอง
สนามฟุตบอลแห่งนี้เปิดให้แฟนบอลหรือผู้ที่มีความสนใจให้เข้ามาเยี่ยมชมได้ครับ ทุกวันยกเว้นวันที่มีแมตช์แข่งนะครับ
เมื่อสักครู่ครับเราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศของ iMobile Stadium กันแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังมีเวลานะครับก่อนที่แมตช์การแข่งขันจะเริ่ม ตอนนี้ผมอยู่ที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมกาสโตร์นะครับ ก็ข้างในเนี่ยก็จะมีขายของที่ระลึกมากมาย ตอนนี้ข้างในเนี่ยคนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ชุดกลางนี่นะครับสีน้ำเงินเนี่ยเขาเรียกเป็นชุดทีมเหย้านะครับ ซึ่งก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็สีขาวเนี่ยใช้ในเวลาเป็นทีมเยือนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเวลาชุดนักแข่งเขาอาจจะมีสีที่ใกล้เคียงกัน นอกจากเสื้อของทีมฟุตบอลแล้วนะครับ ยังมีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ระลึกนะครับนี่อันนี้เป็นเสื้อเกี่ยวกับสนามช้าง International Circuit นะครับ ก็ อยู่ด้านหลังของสนามฟุตบอลนี่เองนะครับ เดี๋ยวถ้าเรามีเวลาว่างเนี่ยเดี๋ยวเรา จะไปดูที่สนามแข่งรถกันด้วย
บุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตหรือช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตเป็นสนามแข่งรถมาตรฐานสมาพันธ์รถยนต์นานาชาติ FIA ในประเทศไทย ตั้งอยู่ด้านทิศตะวันตกของ New Mobile Stadium ใช้งบประมาณก่อสร้าง 2,000 ล้านบาท ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 1,200 ไร่ มีระยะทางต่อรอบ 4.554 กิโลเมตร จุผู้ชมได้สูงสุดถึง 50,000 คน จุดเด่นของสนามคือ ผู้ชมสามารถมองเห็นทุกส่วนของ track เมื่ออยู่บน Grandstand
ช่วงหน้าครับ ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบย้อนยุคย้อนยุคนะครับ เที่ยวแบบเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยช่วงหน้าเนี่ยต้องตามไปดูกับคุณแม่เลยครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาต มันกับเกมก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันครับ